สวัสดีครับ ท่านพี่น้องที่เกิด วันจันทร์เดือนหกปีขาลทุกท่าน กลับมาพบกันแล้วนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นการทำนายทายทัก ในเรื่องของเกณฑ์ชะตาชีวิตท่านละ ก่อนที่จะทำนายทายทักเกณฑ์ชะตาชีวิตของท่านเนี่ยนะครับ ก็ขอเรียนท่านทั้งหลายอย่างนี้ก่อนว่า ท่านจะต้องไปเทียบ จาก ใบปฏิทินร้อยปีนะครับ คือตำรานี้เป็นตำราแบบตำราไทยๆนับกันตาม การจรของจันทรคติ คนเกิด วันจันทร์ปีขาลเดือนหกเนี่ยนะ ก็ต้องไปดูว่าท่านเเกิดเดือนไหนกันแน่เพื่อให้ตรงกับ ตามจันทรคตินี่แหละนะ เดือนหกนี่ก็ดูเหมือนจะตรงกับ โดยประมาณก็เดือนพฤษภานะครับแบบไทยๆคราวนี้เราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยทีเดียวละว่า โหราจารย์ท่านทำนายไว้ว่าอย่างไร เป็นเรื่องราวการทำนายของโหราจารย์ที่ท่าน ได้ทำนายไว้ในตำรา พรหมชาติแบบกว้างๆตาระพินก็นำมาเล่าสู่กันฟังแล้วนะครับ เอา เริ่มคำทำนายกันเลย ท่านทำนายไว้อย่างนี้ครับท่านทำนายว่า ถ้าเปรียบเสมือนรูปภาพ ก็เป็นรูปภาพของ มนุษย์มีบริวาร ท่านได้ให้คำทำนายไว้ว่าผู้นั้นน่ะ ถ้ารับราชการนี่จะมียศศักดิ์สูงส่ง มีบริวารห้อมล้อมมากมาย หรือว่า ถ้าเป็นคนค้าคนขายก็จะมั่งมีสีสุขร่ำรวยกันละว่าอย่างนั้นเถอะนะ ก็แปลว่า ท่านทำนายไว้ในลักษณะของ คนที่มีบุญบารมีเก่า ที่มีบุญวาสนาดีละมีตำแหน่งสูงส่งค้าขายก็ร่ำรวยดี คราวนี้ ก็จะมาเทียบเคียงกับตำรา เลขเจ็ดตัวครับ จะเป็นการขยายความของตำราเลขเจ็ดตัวว่า รายละเอียดของดวงท่านจะเป็นอย่างไร เริ่มกันอย่างนี้ครับดวงนี้เนี่ย มีดาวที่เขาเรียกว่าดาว เศรษฐีอยู่หน้าดวงนะ ที่เรียกกันว่าดาวเศรษฐีนี่เป็นดาวราชาโชค นั่นคือหมายความว่า ท่านจะคิดหรือท่านจะหวังหรือจะทำอะไรมักจะได้รับความสำเร็จ มีความเจริญ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานดีมากเลยแล้วก็จะ มีโชคมีลาภอยู่เนืองๆนี่คือดาวราชาโชคนะครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงถึงความสอดคล้องที่ สอดคล้องกับโหราจารย์ที่ท่านทำนายไว้ ทีนี้มาดูเรื่องราวต่อไปเกี่ยวกับตัวท่าน เขาบอกเป็นคนใจบุญมีจิตอาสา ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เนืองๆและ เหนื่อยเพราะคนอื่น แต่ไม่เป็นไรท่านมีจิตอาสาชอบ ช่วยเหลือคนอยู่แล้ว ดวงเนี้ยเขากล่าวไว้ว่าอย่างนี้ตามตัวเลขที่ พอจะแปลออกมาได้เนี่ย ได้ชี้ให้เห็นว่า ในดวงดาวบอกว่ามี คนแอบมารักมาชอบกันอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน ทีนี้พอมีคนแอบมารักมาชอบกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับท่านนี่แหละว่า เออจะคล้อยตามไหมจะเล่นด้วยไหมแต่ตามดวงตามตัวเลขตามดาวที่ขึ้นมาเนี่ยบอกว่ามีคนแอบชอบอยู่เนืองๆนะ คราวนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับบริวารกันบ้าง ว่าเป็นอย่างไร ถ้า ท่านแต่งงานแต่งการ ก็มีบริวารอันดับแรกนี่ก็คือลูก เป็นบริวารที่ใกล้ชิด ตามตัวเลขที่ชี้ขึ้นมาให้เห็นได้ว่า มักจะทุกข์ใจหรือเหนื่อยใจเพราะ บริวารอยู่เนืองๆเหมือนกัน กล่าวคือว่า ดูท่าทางเหมือนจะว่ายากสอนยาก เป็นคนนิ่งๆเฉยๆพูดอะไรก็พูดไปสอนอะไรก็สอนไป ก็ไม่ว่าอะไรนะ เออท่านอาจจะทุกข์ใจ แต่ว่าบางทีสอนไปพูดไปอาจจะ ฟังแล้วอาจจะไม่ปฏิบัติหรือยังไงก็แล้วแต่เถอะแต่ดูลักษณะเหมือนจะดื้อๆแต่ท่านก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะ บริวารอาจจะเป็นคนห้าวๆดื้อๆแข็งๆสักหน่อยแต่เขาก็สามารถที่จะเอาตัวเขารอดได้ครับ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินบ้างสิเป็นอย่างไรสำหรับดวงนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ใช้จ่ายเงินทองเก่งอยู่เหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่ต้อง ระวังหน่อยนะครับ ตามเกณฑ์ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ คนมาหลอก ให้เสียเงินเสียทองได้ เช่นว่า มีธุรกิจอันสวยหรูต่างๆนานา พูดเสียจนเคลิบเคลิ้มเห็นเป็นจริงเป็นจังนี่ ถ้า ท่านเนี่ย ไปหลงไหลได้ปลื้มกับเขาเนี่ยไปลงทุนลงทุนเนี่ย อาจจะกลายเป็นการหลอกลวงเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นดวงนี้จะลงทุนอะไรนี่ต้อง พินิจพิเคราะห์ดูให้ดีนะ อย่าเพิ่งไปเชื่อใครง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเป็นของหายากเสียด้วยนะครับ มาดูถึงความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าของดวงนี้ เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าของดวงนี้เนี่ย มักจะมี อุปสรรค มักจะมีสิ่งที่มา กีดกั้น ให้ท่าน จะก้าวไปสู่ความสำเร็จของชีวิตได้อยู่เนืองๆเหมือนกัน แต่ว่าดวงเนี่ย ถึงแม้จะมีอุปสรรคมีสิ่งกีดกั้นหรือมีศัตรูคอยขัดขวาง ให้ เกิดความเหน็ดเหนื่อยหรือว่าทำให้ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเนี่ย เป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันก็จะแพ้พ่ายไปเอง เป็นเพราะว่าดวงท่านเนี่ย มีดาวดวงหนึ่งที่เขาเรียกว่าดาวจักรพรรดินะท่านนะ ดาวจักรพรรดินี่อยู่ ในดวงของท่าน คำว่าจักรพรรดินี่หมายถึงผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่มี อำนาจวาสนาครองแผ่นดินอันยิ่งใหญ่ จักรพรรดินี่จะยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นี่ก็คือหมายความว่า เขาต้องมีศัตรูมีอุปสรรคต่างๆนานาที่จะต้องฝ่าฟันอริราชศัตรู จนปราบ ราบคาบไป แล้วในที่สุด ก็ครองความยิ่งใหญ่ครองความ ที่มีชัยชนะได้ ถ้าจะพูดไปเนี่ยดวงท่านมีดาวจักรพรรดิก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ มีอุปสรรคกีดขวางมีศัตรูมี เรื่องราวที่จะคอย หยุดยั้งดาวรุ่งไม่ให้พุ่ง โรดโชติช่วงชัชวาลเนี่ยนะเออ อิจฉาตาร้อนหรือในกรณีใดๆก็ตามเถอะนะมันก็ จะ หยุดยั้งดวงชะตาท่านไม่อยู่ เพราะอิทธิพลของดาวจักรพรรดินี่แหละ จะทำให้ท่านก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ตั้งไว้ หรือความสำเร็จที่ปรารถนาที่น่าภาคภูมิใจมากนะตรงนี้เหนื่อยสักหน่อยนะครับนะ มาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักบ้างเป็นอย่างไรสำหรับดวงนี้ ในเรื่องของความรักนี่เขาบอกว่าอย่างนี้นะ ดวงนี้มักจะแต่งงานช้า หรือ บางดวงอาจจะไม่แต่งงานเลยก็ได้สำหรับคนที่เกิดวันเดือนปีดังกล่าวนี้ เป็นเพราะว่า อาจจะเจอความรักที่ไม่จริงใจความรักที่หลอกลวงหรือเจอ ความรักที่เป็นทุกข์อยู่เรื่อยๆก็เลยปรงเออไม่แต่งงานซะเลย ก็เลย เอ่อ คิดว่าถ้าแต่งไปแล้วมันก็มีทุกข์มีร้อนต่างๆอ้าวก็เลยเป็นโสดหรือบางคนอ้าวแต่งกว่าจะเจอคู่ก็เจอช้าเพราะว่ามัวพินิจพิเคราะห์มัวดูว่าเอ๊ะจะดีไม่ดีเนาะ แต่ถ้ามาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่เป็นชีวิตคู่ไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เขาบอกชีวิตคู่นี่ มักจะเจอคู่ที่อยู่ ต่างที่ต่างถิ่น ที่ตั้งของนิวาสสถานบ้านเรือนนี่จะอยู่คนละทิศคนละทางห่างไกลกันเลยหรือว่า อาจจะได้คู่เป็นคนต่างประเทศ อยู่ถึงเมืองนอกเมืองนานู่นเลย อืม ถ้าเกณฑ์ที่จะต้องถึงคราวที่จะมีคู่จริงๆแล้วเนี่ยมันไปตามเกณฑ์เนี่ย จะดีไหม ตามตัวเลขที่บ่งชี้ขึ้นมา เกี่ยวกับเรื่องคู่ครองเนี่ยเหมือนจะเป็นคู่เวรคู่กรรมนะ เพราะอะไรเพราะว่า จะมีความเห็นทัศนคติแตกต่างกันไป รสนิยมไม่เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่าง ไม่ยอมกัน ฝ่ายหนึ่งอาจจะบอกว่าเออทำอย่างนี้อย่างนั้นสิดีแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะคิดคนละอย่างก็เลยขัดแย้งกัน มักจะเจอกับเรื่องของความ ขัดแย้งกันอยู่เนืองๆเหมือนกัน ซึ่ง ความขัดแย้งกันในเรื่องต่างๆความไม่ลงรอยกันเนี่ย อาจจะเป็นเหตุให้มีปากเสียงอยู่บ่อยๆแล้วก็บางรายเนี่ยอาจจะเบื่อหน่าย ไม่อยู่และเลิกลากันไปดีกว่ายอมเป็นโสดเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็มี แต่ว่าบางรายหรือว่าหลายๆรายอาจจะอยู่กันไปเพราะว่า มีอะไรที่ไม่ตรงกันมีความขัดแย้งกัน มีปากมีเสียงกัน ก็อาจจะเคลียร์กันได้เป็นบางครั้งบางคราวแต่พอเคลียร์กันไปแล้วนี่ก็ อ้าวเดี๋ยว อยู่กันไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นอีกนะ แต่ว่าถ้าจะอยู่กันแบบประคับประคองกันไปอ่า จบไปแต่ละเรื่องแต่ละเคสนี่ ก็พออยู่กันไปได้ประคับประคองกัน ไปได้อุปถัมภ์กันไปได้อยู่เหมือนกัน แต่ก็อยู่กันในลักษณะ ที่เขาเรียกกันว่า เหมือนเป็นคู่เวรคู่กรรมกันเหมือนกันนะท่านนะ อ่าดวงนี้ ถ้าจะสรุปเกี่ยวกับเรื่องของความรัก มักไม่ค่อยปกติ เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ท่านเป็นดวงที่มีคนอุปถัมภ์นะ ที่ว่าทำนายไว้มักจะมีอุปสรรคมีปัญหามีศัตรูที่คอยฉุดรั้งไว้ หรือเหตุต่างๆที่ฉุดรั้งไว้ ไม่ให้พบกับ ความเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรเนี่ยท่านมีคนอุปถัมภ์มีตัวช่วย ที่จะอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องต่างๆดีมากเลย สนับสนุนในเรื่องการงานการประกอบอาชีพต่างๆเนี่ย ดวงท่านนี่ มีลักษณะคล้ายๆกับ แม่เหมือนกันนะเออ นะ โดยเฉพาะคนลักษณะ ขาวๆสูงๆเนี่ยจะถูกโฉลกกับดวงที่เป็นผู้ใหญ่กว่าจะช่วยเหลือ จะอุปถัมภ์ ดวงนี้นี่มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานไว ถึงแม้จะมีอุปสรรคก็ตามเถอะ ชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลง ความพลิกผันเปลี่ยนแปลงของชีวิตเนี่ย จะเป็นความพลิกผันเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีอ่ะมันมีเปลี่ยนแปลงดีกับไม่ดีนะแต่ดวงนี้ พลิกผันเปลี่ยนแปลงดีก็เรียกว่า ความก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อ่าในดวงชะตาเนี่ยนะ จะเป็น รับราชการจะเป็นงานด้านเอกชนหรืออาชีพอื่นๆจะมีความพลิกผันเปลี่ยนแปลง ที่เป็นตัวช่วยที่ทำให้ได้รับความสำเร็จ ในหน้าที่การงานอย่าง รวดเร็วเลยทีเดียวละนะครับดวงนี้ ถ้าพูดถึงหลักฐาน และความมั่นคงของดวงนี้ ตามเกณฑ์ มีโอกาสได้รับ มรดกทรัพย์สมบัติ จากผู้ใหญ่ที่ยกให้ อาจจะเป็นทางคุณพ่อคุณแม่ก็แล้วแต่นะ แต่มีโอกาสได้รับ มรดกทรัพย์สมบัติ หรือว่า ถ้าไม่มีมรดกทรัพย์สมบัติอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่ๆ จากเงินที่ทำประกัน ต่างๆไว้ก็ได้ แต่บางคนนี่ก็อาจจะบอกว่าเออ ทั้งญาติฉันทั้งพ่อทั้งแม่นี่ ไม่มีใครมีมรดกอะไรมากมายที่จะได้รับ ทั้งที่ดินทั้งเงินทองอะไรก็ ไม่มี เอ๊ะมันจะได้รับยังไงล่ะพ่อหมอหรือว่า ประกงประกันนี่ ก็ไม่มีใครทำหรอกอืมฉันจะได้รับได้ยังไง ก็อยากจะบอกว่าท่านเนี่ย จะได้รับมรดกจากเทพเทวานะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละจากบุญวาสนาท่านเอง คือท่านจะได้รับ จากการเสี่ยงโชค ได้รับเงิน รางวัลก้อนใหญ่ๆนะ เป็นรางวัลที่หนึ่งบ้างรางวัลที่สองบ้างหลายๆใบเนี่ยมีโอกาสได้เงิน ก้อนใหญ่ๆในการเสี่ยงโชค หลายท่านอาจจะบอกว่าเออ แหมก็ เล่นมาแล้วนี่ก็ ถูกบ้างผิดบ้างก็พอได้บ้างนะโชคลาภก็มีบ้าง แต่ยังไม่เคยเจอก้อนใหญ่ๆสักทีหนึ่ง มันก็จะเป็นช่วง จังหวะของชีวิตเรานะครับ อืมที่ถึง ช่วงถึงบทถึงตอนนั้นเมื่อถึงเวลาเนี่ยมันจะต้องได้รับแน่นอน อ่า คือท่านมีโอกาสที่จะได้รับ เงินก้อนใหญ่ๆหรือมรดกที่มีคุณค่าหรือว่าเงินทองก้อนใหญ่ๆอ่าจากมรดกจากเงินประกันบ้างจากการเสี่ยงโชคบ้างเนี่ยเออมีโอกาสนะตามดวงนี้ อืมเป็นเศรษฐีกับเขาเหมือนกันคือหลักฐานมั่นคงนะครับ ก็อย่างว่าละครับอืมบุญวาสนาดั้งเดิม มีมาดีแล้วก็ ในการทำนายนี้ก็สอดคล้องกับ ตำรับตำราที่โหราจารย์เนี่ยท่าน ได้ดูกันไว้ละ ทีนี้ เราจะมาดูกันว่า ช่วงจังหวะไหนของชีวิตที่ จะโดดเด่น จะ drop ลงบ้าง ก็จะเทียบเคียงกันอีกตำราหนึ่งครับเรียกว่าตำราดาวเสวยอายุ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ก็จะเริ่มจาก ดาวจันทร์ก่อนครับ ดาวจันทร์เสวยอายุสิบห้าปีตั้งแต่ แรกเกิดจนถึง อายุสิบห้า ช่วงนี้ก็ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่หรอกเพราะว่ายังเป็นเด็กยังอยู่ในช่วง วัยการศึกษาอยู่นะ แต่พอหลังจากที่ท่าน อายุสิบห้าแล้วต่อไปจะเป็น ช่วงของดาวอังคารเสวยอายุ แปดปีครับ ตั้งแต่อายุสิบห้าไปจนถึงยี่สิบสาม สิบห้าย่างสิบหกไปถึงยี่สิบสามเนี่ยเป็นดาวอังคาร ดาวอังคารนี่เขาถือว่าเป็นคู่ชู้ของดาวจันทร์เป็นคู่ชู้ของ เจ้าชะตา มักจะประสบปัญหา เกี่ยวกับเรื่องวุ่นวาย ในเรื่องของความรักอยู่เนืองๆ เออมักจะมีคนมารักมาชอบ มักจะมีคนมาสนใจหรือชีวิตเนี่ยมักจะแบบ เออ มีความ ทุกข์ใจไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องความรักมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่มันก็จะเป็น อ่า ชั่วผ่านไป นะมักจะเจอบ่อยๆใน แปดปีนี้แหละครับ พอหลังจากดาวอังคารเข้ามาแล้วเนี่ยถึงอายุยี่สิบสามเนี่ยนะ ต่อไปก็จะเป็นดาวพุธครับ ตั้งแต่ยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่เนี่ยไปถึงสี่สิบ สิบเจ็ดปีดาวพุธเข้ามาเสวยอายุ ดาวพุธนี่จะเป็นช่วงที่ดีมากเลย เจ้าชะตาเกิดวันจันทร์ ดาวพุธจรเข้ามาเสวยอายุจันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์ เป็นดาวคู่บุญคู่วาสนาเป็นดาวคู่มิตรกัน เป็นยังไงล่ะท่านพอมิตรเข้ามาในช่วงสิบเจ็ดปีในดวงท่านนี่ถือว่าจะพีคมากเลยทีเดียว จะได้รับความสำเร็จในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจ ทำอะไรนี่มันดูดีไปหมดเลย การเงินการทองคล่อง จะมีความสุขสมหวังสมปรารถนา และ โอกาสที่จะมีโชคลาภใหญ่ๆเนี่ย ก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบสามย่างยี่สิบสี่จนไปถึงสี่สิบเนี่ยดีมาก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง หน้าที่ตำแหน่งการงานนี่ก็จะรุดหน้าก้าวไกลในช่วงนี้ด้วยนะครับในช่วงที่ ดาว พุธเข้ามาเสวยอายุไปถึงสี่สิบปี พอ ดาวพุธ สิบเจ็ดปีตั้งแต่ยี่สิบสามไปถึงสี่สิบแล้ว จากนั้น ก็จะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์เข้ามาครับ ดาวเสาร์นี่ สิบปีอยู่ถึงอายุห้าสิบปี ดาวเสาร์นี่เป็น คู่ศัตรูกับ ดาวจันทร์โดยอ้อมๆเหมือนกัน ไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่ เรื่องความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานการค้าการขายจะ ลดลง drop ลง อาจจะถูกคน ให้ร้ายป้ายสีก็ได้ เพราะ ตามประวัตินี่ดาวจันทร์นี่เขา ไปเป็นหนี้เป็นสินดาวราหูไงและเขาก็หลบหนีไป ดาว เสาร์นี่เป็นเพื่อนกับดาวราหูก็ ไป บอกกล่าวว่าหลบหนีแล้วไปซ่อนอยู่ไหนคือเขาเจอที่ซ่อนน่ะ จึง พาดาวราหูมาตบตีมาลงโทษต่างๆนานาเพราะฉะนั้น อ่า ตามเกณฑ์ชะตาเขาบอกอาจจะถูกคนแบบให้ร้ายป้ายสี อยู่เหมือนกัน ในช่วงที่ ดาวเสาร์เข้ามาหรือจะ การงาน drop ลงทำอะไรต้องอดทนต้อง รอคอยหรืออาจจะมีปากเสียงกันอยู่บ้าง พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ไปถึงอายุห้าสิบนะ พอห้าสิบเต็มแล้ว ก็จะเป็นดาวพฤหัส เสวยอายุสิบเก้าปีไปถึงอายุหกสิบเก้าเลย ดาวพฤหัสนี่เป็นคู่ศัตรูกับ ดาวจันทร์ แต่ ตามตำนานบอกว่าดาวพฤหัสนี่เป็นพ่อของ ดาวจันทร์ ถึงแม้จะผิดใจกันทะเลาะกัน มีปัญหากันเนี่ย แต่จะให้ผล ไม่รุนแรง เป็นพ่อกับลูกนี่นะ พ่อฆ่าลูกไม่ได้นะ แต่บางทีไม่รู้ลูกจะทยศกับพ่อได้หรือเปล่านะ พ่อฆ่าลูกไม่ได้ฉะนั้นมีผลขลุกขลักบ้างมีปัญหาบ้างเล็กน้อย แต่ ก็จะ อยู่ในเกณฑ์ที่ ค่อนข้างราบรื่นพอสมควรนะครับดาวพฤหัสเข้ามาเนี่ย จากดาวพฤหัสห้าสิบถึงหกสิบเก้า คนที่อายุหกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบนี่จะเป็นช่วงที่ ดาวราหูเข้ามาสิบสองปี นะ จะอยู่ถึงแปดสิบเอ็ดปี สิบสองปี เป็นช่วงที่ไม่ดีเพราะดาวราหูนี่ จะส่งผลเป็นทุกข์เป็นโทษ จะส่งผลเป็นอุปสรรคหรือส่งผลเป็น เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจส่งผลเป็น อุบัติเหตุการเจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้นตอนนี้ใครที่อายุ จะเข้าไปถึงเจ็ดสิบแล้วเนี่ยนะ ก็ควรไปรับพระราหูไปไหว้พระราหูหรือไปแก้ พระราหู อ้าวท่านลงเสิร์ชหาดูนะมีหลายที่หลายแห่งที่เขา จัดการ สะเดาะเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องราหูที่จรเข้ามาเนี่ยนะอ้าวเขาอยู่ถึง ตั้งแต่หกสิบเก้าเต็มย่างเจ็ดสิบไปถึงแปดสิบเอ็ดนี่สิบสองปี พอหลังจาก ราหูเรียบร้อยไปนะครับ ก็จะเป็นดาวศุกร์ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตอนนั้นสูงอายุแล้ว อ่า พอแปดสิบสองปีเต็มนี่ดาวศุกร์นี่เขาก็ อ่าเข้ามานะอ่าขออภัยพอแปดสิบเอ็ดปีย่างแปดสิบสองเนี่ยดาวศุกร์เขาเข้ามา อ่ายี่สิบเอ็ดปี นู่นนะ อยู่ถึง ร้อยกับสองปีแม้ถ้าท่านอยู่ถึงนะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์เขาเข้ามาก็ไม่มีปัญหาอะไรระหว่างดาวศุกร์กับดาวจันทร์นะ อ้าวถ้าใครจะอยู่ถึงร้อยแปดปีก็จะได้รับผลของของดาวอาทิตย์ อยู่อีกหกปี นะอีกหกปี อ้าวแต่อันนั้นก็เป็นเรื่องไกลๆอ่าเป็นเรื่องอืม ก็คงจะแบบ เป็นผู้สูงอายุไปแล้วนะถือศีลถือธรรมกันไปว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ นี่ก็คือ เรื่องราวทั้งหมด สำหรับท่านพี่น้องที่เกิด วัน จันทร์ เดือนหกปีขาลครับ การทำนายนี้ก็ต้องเรียนท่านนะครับว่า มันเป็นวิชา สถิติ เท่าที่เคยเทียบมาแล้วก็แม่นยำประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่า ไม่ถูกเลย บางคนทำนายไปแล้วนี่ เขาบอกว่าไม่ถูกสักเรื่องเรื่องนี้เรื่องนั้นก็ไม่ถูกก็ต้องขอเรียนว่ามันเป็นวิชาสถิตินะครับก็ฟังไว้ประดับความรู้หรือ ถ้ามันมีเขามีลางบ้างก็ฟังไว้เป็นแนวทางบ้างอะไรทำนองนี้นะครับ เอาละครับอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านจงโชคดีและมีความสุข สวัสดีครับ